ฮัลโหลครับ
บิ๊ก งานที่น้องส่งมา พี่ว่ามันยังไม่โอเคนะ
อ๋อ ครับพี่ ทำไงดีวะกู ทำไม่ได้โดนไล่ออกแน่เลยวะ ต้นโทรมาเลยวะ
ฮัลโหล
เออ ฮัลโหล ว่าไง
ไม่กูคิดถึงมึงนี่
เออ กูคิดถึงเหมือนกัน อยากชวนมาชิบหายเลย
ฮ่าเป็นไรวะบอกว่าเหรอ ให้รอยวันบันปีมึงม่อนชวนกู
เปล่า กูเครียดเรื่องงานเนี่ย ทำไงดีวะ
โอ้ เออกูว่ามึงต้องไปเปิดหูเปิดตาเติมพลังให้ตัวเองมั่งเลยแหละกูว่า
ไปไม่ได้ว่ะ ไปก็ไปคนเดียวอีก ไหนจะงานกูอีกอ่ะ กูต้องรีบทำให้เสร็จด้วยอะ
งานเอาปะนี่วะ อ่ะมึงมาบ้านกูมาเพื่อมึงเขียนอะไรออก
บ้านมึงที่สงขลาวะ
เออสงขลาเลย โอ้บ้านกูอยู่เชียงใหม่อ่ะ
ขนาดกูเครียดนะเว้ยมึงยังกวนตีนกูได้อีกอะ
เออก็กูอยากให้มึงให้เคลียร์
เออ งั้นอีก3 วันเจอกันนะเว้ย
โอเคเพื่อนเดี๋ยวพบกันอีก3 วัน เฮ้ยบิ๊กรอนานหรือไม่วะเพื่อน
รออีกวันหนึ่งแล้วเพื่อน
ไอ้เรื่องผลซึ้งหรอกไปขึ้นรถไปบ้านกู พวกนายดีนะหนูเปล่าไป เฮ้ยบิ๊กนี่พอกู
พ่อครับ สวัสดีครับ
เอาหวัดดีลูก เออไหนมากันแล้วกะตอนป่าเพื่อนหน้าก็เอาน้ำกินไป
ไปกินข้าวในบ้าน
นี่กับข้าวบ้านมึงเหรอ
ใช่ เคยเห็นมั้งมา ไอเนี่ยเขาเรียกว่าจริงจังไอนี่แกงส้ม ไอนี่แป้งแดง ไอนี่ยำมัวโนด ไอนี่ผัดเป็ด
แล้วนี่ทำเองหมดเลยใช่ปะ
จ่ายเร็วเอานางเล่ช่วยกินตาตักเลยตักเลย
กับข้าวบ้านมึงก็อร่อยดีนะเว้ย
แน่นอนอยู่แล้วกับข้าวบ้านเรานี่ เอ็มมา ไปเดี๋ยวเก็บจานเดี๋ยวพาไปเดี๋ยว เฮ้ยบิ๊กไปแล้วเพื่อน
ก็คิดงานไปนี่แหละ ถ้ากูทำไม่ได้อะ กูต้องโดนไล่ออกแน่เลยเว้ย
การตั้งใจทำงานของมึงอะกลัวมันก็ดีนะแต่ว่าถ้าเราพยายามทำจนมากจนเกินไปนี่ กูมันไม่ดีหรอกมันทำให้มึงเป็นทุกข์ มึงลอง สังเกตธรรมชาติที่กูพามาดูนี่ มึงเก็บเกี่ยวซึ่งความสุขรอบข้างมึงแล้วมึงหยุดเรื่องงานมึงสักแป๊บ
สาธุหลวงพ่อ
เจริญพรโยม ไม่ใช่ปลาเพื่อน ไป กลับบ้านละ
ไป
ไป
ฮัลโหลครับ
บิ๊กลูกค้าบอกว่าต้องการงานภายในอาทิตย์นี้แล้วไหวหรือเปล่า
ครับ ผมไหวครับ
รอบก่อนพี่ก็พยายามคุยแล้วนะ แต่รอบนี้ไม่ได้แล้วจริงๆลูกค้าคนนี้ก็สำคัญกับท่านประธานด้วยถ้าเองทำงานนี้ไม่ผ่านนะ พี่ว่า คงไม่มีงานต่อไปให้เองแล้วว่ะ
ครับ ครับพี่
เฮ้ยบิ๊กเป็นไรเพื่อน
ไอ้เหี้ยลูกค้าไม่เลื่อนส่งงานว่ะ แล้วแม่งรีบขนาดนี้ จะเอางานจากไหนให้มันวะ
เฮ้ยใจเย็นก่อนนะเพื่อน
ถ้าทำงานนี้ไม่ได้อ่ะ กูต้องโดนไล่ออกแน่เลย จะให้กูใจเย็นได้ไง
ระดับมึงแล้วนี่มีอะไรต้องกลัววะ
ไม่กลัวได้ไงอ่ะก็ลูกค้าเป็นคนสำคัญกับท่านประธาน แต่แม่งจะสำคัญขนาดไหนอ่ะท่านประธานก็ไม่เคยโผล่หน้ามาเลย ถ้ากูเจอนะกูจะเตะให้คว่ำเลย
เออใจเย็นก่อนเอาไปนี่กัน เดี๋ยวพรุ่งนี้กูพามึงไปบรู้ไปตาย
ปวดหูปวดตาเหี้ยอะไรงานกูยังไม่เสร็จเลย
งานที่มึงทำอ่ะถ้ามึงทำโดยมึงไม่มีไอเดียมึงคิดว่าอีพานเลยวะ
แล้วกูทำไงอ่ะจะถึง deadline แล้วนะ
เออกูมีตัวช่วยกันแล้วกัน
ยังมึงจะช่วยอะไรกูได้วะ
มึงอ่ะไปนอนได้แล้วพรุ่งนี้มึงต้องไปกับกู
เออกูยอมมึง มึงจะพากูไปไหนวะ
เออมึงนั่งในเดี๋ยวกูพาไปมึงเอง ช่วยรถดับลาวอ่ะ
ต้นหล่นเป็นไรอ่ะ
รถใส่จะทำไม่ติดเลยนี่
เดี๋ยวใส่ไม่ใหญ่เด็กเกี้ยวอ่ะ
ได้เก็บไปเล่นมันกูไหม ได้มึงมาที่ไหนมา
เนี่ยมาแต่บ้านหน่อยไปเล่น้ำที่บ่อกูวิดตั้งไว้มาหลอยเองอะไม่นี่
เออพอดีเพื่อนกูมาอยู่กรุงเทพกันกูบ้าไปกันได้มา
ได้ไป
ไป
ไป
ท่อเลยท่อเลยท่อเลย เป๊กนะแม่ก็ไม่วะ
นัวเองหมดดีเลยตอนนี้มาเร็วช่วยกันจับมาละ
ไปบิ๊กลงจับมา
กูจะพาไม่เป็นเพื่อน
เฮ้ยกูซ่อนเองไป นี่เลยเบิร์นก็เรียกว่าทำมาหากินของแท้ว่ะ
โคตรเหนื่อยเลยอะแต่ก็สนุกดี เนื้อปลา อร่อยกว่าที่กูเคยกินเยอะเลยอะ
เนี่ยก็เรียกว่ารสชาติของชีวิต มึงชอบเลยเหรอดิ
ก็ชอบอยู่นะ จับเองทำเอง สนุกดีอะ
เออต้น แล้วตัวเจ้าบ้านโนล่านามก็มีการไหว้ครูโนล่ามึงชวนเพื่อนไปเล่มั้งไง
เออไปไหมวะบิ๊ก ของคนนี้ไม่ได้ห้าอะไรกันง่ายๆนะเว้ย
แล้วเขาต้องทำไงวะ
เออเดี๋ยวกูพาไปมึงให้กับตามึงเอง เอากินต่อกินต่อ
เอา กิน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 
โอเลวจะตั้ง โนโกนากา โอลาวเลลืนลืน จะไว้นางธรณี
เอากันแล้วและพึ่ง แผ่นลาวแรเรินเริน
วิถีชีวิตที่บ้านมึงเนี่ยก็สนุกเหมือนกันเนาะ
ประสบการณ์มันเนี่ยมันน่าเสือด้วยเงินไม่ได้หรอก มึงต้องมาหาด้วยตัวมึงเอง
เออ กูขอบใจมึงมากแล้วกัน
สำหรับมึงและเสมอเบิร์น
กูว่าพอคิดงานออกแล้วแหละ เนี่ยว่าจะกลับไปทำงานอีกอะ
ไปไป
พี่ต้น
อ้าวน้องออม เข้าลำบากไกลได้ไหมครับ
แหมปากหวานใช่นะ
อ้าวพี่สวัสดีค่ะ
อ๋อครับสวัสดีครับ แล้วรู้จักพี่ได้ไงเนี่ย พี่ต้นบอกใช่ไหม
อ๋อคือว่า
ว่า สักครู่นะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่
บิ๊กคุณไปทำอะไรมาเนี่ยงานถึงได้ออกมาเป็นแบบนี้
หัวหน้าครับคือ
งานของคุณดีมากลูกค้าชอบมากๆเลย
โหผมตกใจหมดเลย ว่าจะโดนไล่ออกซะแล้ว
ผมหยอกคุณเล่นไม่มีอะไรแล้วแค่นี้แหละ
ครับขอบคุณครับ แล้ว <laughs> เมื่อกี้รู้จักผมได้ไงครับ
อ๋อก็พี่เป็นนักคอนเทนต์ของบริษัทที่พี่ต้นเป็น
หึ ไหนยังไงบอกมาดิ
เฮ้ยบิ๊กมึงอย่าโกรธกูนะเว้ย จริงๆแล้ว กูคือประธานบริษัท ของผ่าน
มันจะ
มาถ่ายติดวิญญาณ
กลัวเลย เดี๋ยว เข้ากลับมาเก๋ๆเลย
รายการเลย
อย่าแกล้งหนู
เอา เงยหน้ามาโต
สวัสดีครับตอนนี้นะครับเราอยู่กับกองถ่าย DeadLine งานนี้พี่ต้องรีบนะครับ โอเคครับตอนนี้คือบรรยากาศนี่คือบรรยากาศนี่คือบรรยากาศนะ
เฮ้ยเฮ้ย
กูจะถ่ายยังไง